ลืมอีกแล้วเพชร2เม็ดตรงนี้ในงานตรงนั้นเม็ดหนึ่งต้องปีนหน้าต่างน่ะมาแล้ว รอก่อน หน้าต่างมายัง เอ้ยมาแล้วเอาแล้วไปเปิดมา ต้องปีนตามหน้าต่างนี้ไปเอ้ยอุ้ยหนามไปเลยสวรรค์มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วตอนนี้แหละมายังเอามาแล้วไปกระโดดให้พ้นหนามด้วย เดี๋ยวจะขึ้นสวรรค์อีก มาตรงนี้มาแล้ว อีกไหมโอเคตรงนี้แหละเอาแล้ว เก็บมาซะเลยลงมาไม่นิ่มโอเค ได้แล้วเม็ดหนึ่งเหลือเม็ดหนึ่งเอ้ยชาวเกาะอย่ามาไฟ ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างจริงวันนี้ไม่ว่างจริงอย่าขอร้องขอร้องว่าอย่า ขึ้นไปโอ้โหอุ้ยอุ้ยคือมาฝั่งนี้นี่ไงตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ มันเล็ดลอดสายตาไปยังไง หรือว่าเรารีบเกินไป กระโดดนี้ไม่ยากกระโดดตามไม้เฉยๆ โอเคเพชรฟ้าได้แล้วไปดูคลิป part ที่4กันต่อเลย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้พบกับเกม Crash TwinSanity นะครับใน part ที่ 4 แล้วกับผมนะฮะ Domies เกมมิ่งคนเดิมรับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมฮะ ไปหานี่กัน ติดต่อเจรจากับคุณลุง
Oh, Crash.
ชาวไร่
The farmer's market is tomorrow, and my wumpa trees won't grow,
นกกระจอกเทศนี่ หว่า นั่น
for my orchard is riddled with greedy worms.
หนอน
If you rid my land of these pests, I'll give you this power crystal.
มาอีก แล้วหนอนมาอีกแล้ว นั่นไงยิงซะเลยนี่
I'm an evil scientist. What do you expect?
มาใช้งานเรา
This isn't a game.
เหมือนเขาบอกว่าต้องการอยากให้เราช่วยกำจัดพวกหนอนให้หน่อย ได้ทุบเลยอยากจะทำเป็นตัวตุ่นทุบใช้ค้อนทุบแทน ไปเอ้ยหลบหลบเหรอหลบเหรอเอ้ยตรงไหนอีก 9 8 7 6 5 4ทุบมันเลยมึงหัวแตกไว้ละมึง มันไก่ก็ร้องเลยได้แล้วเว้ยแล้วก็หนี
Come along!
ไปแล้วไปตามทางไปโอเคไก่นี่ เอาสักหน่อยไหมเนี่ยเอาสักหน่อยไหมรำคาญจริงร้องงุ้งงิงงุ้งงิง ไปขึ้นได้แล้ว ตรงนี้ ยังไงมันทำอะไรของมึงเนี่ยมานี่มานี่มานี่คอนติเนียอุ้ยตรงนี้ อุ้ย รูปปั้น มันต้องมี
I tell you, you boys have been doing swell.
ไอเป็ดสองตัวนี้อีกแล้ว แม่คราวนี้มีของกินมาด้วย
Just swell. Anyhow,
มันต้องทำอะไรแน่ๆ
we've been taking in the sights of Insanity Island here.
เลย
Nice digs. So much to see, so much to destroy. You got the native village, the lava caves, the totem gods. Yeah, back in the 10th dimension, we don't have anything near as nice as the totem gods. <laughs> The vivid colors, the intricate carving,
อย่าบอกนะว่าจะปลุกมันขึ้นมา
it's almost they're alive. <laughs>
เราก็รู้นะว่ามันดุร้ายมาก
Almost
นั่นไงว่าแล้ว
exactly as if they're alive.
มันมีชีวิต เอาแล้วมึง ยากกันมึงตรงนี้บอสด้วย ดิ มาเลย เพลงนี่แบบ เอาละอุ้ยอุ้ยมีทุบทุ่ม มีออร่าของมันด้วยโดนไปนี่ไม่เหลือแน่ๆมาเลยทำอะไร เอาแล้วอุ้ยอุ้ย มีทุบ มือออกมาจากดินได้ ยังไง เอาแล้วเอาอีกแล้วทุบมาทุบไม่เป็นไร ยังวิ่งหนีทันอยู่ แล้วทำไงอ่ะเอ้ยยังไง ไปเอาเป้าเอาเข้าไปเอ้ยปล่อยโกเลมมาโกเลมปล่อยลูกน้องมาเหรอ ไงติดคอติดคอปล่อยออกมาไปนี่แน่ทำลายซะว้าไปแล้วไปแล้วหลอดหนึ่ง ทุบไม่เป็นไร ใช้วิธีการวิ่งวน ให้เป็นการหลอกล่อคู่ต่อสู้ ทุบไม่เป็นไร อ๋อเอาดิ ยังไงทุบอีกแล้วไม่มีท่าอื่นแล้วทุบเหมือนเดิม โอ้โหเลเซอร์โอ้โหมันใช้ตาสอบกายทำเป็นเลเซอร์ บอกว่าไม่มีท่าอื่นแล้วมันก็จัดท่าอื่นให้เลยขอบคุณเอาอีกแล้วอ้าปากแล้วโอ้คราวนี้มา5ตัว มาเอาดิเอาดิโอ้ยโดนอุ้ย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  หายไปเลยระดับหนึ่งอากูกูเอาปล่อยมาอีกแล้ว เอาอีกมาอีกยังไงเอามือขึ้นมาทุบไม่เป็นไร บอกแล้วให้ใช้วิธีการวิ่งวน จะดีที่สุด มาอีกแล้วทุบไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุบไม่เป็นไร โอ้เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ เห็นไหม อาปากยังอาปากแล้วไปเอาเข้าไปเอาไม่เข้าเวรกรรม ยาวเลยกูยาวเลยโอ้โหเอาแล้วไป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 หมดเอาแล้ว ยาวเลยกูงานนี้ทุบ ไม่น่าเลย ยาวเลยงานนี้ ทุบไม่เป็นไร วิ่งวนกันต่อไป ถ้ายังไม่ดิ้น ก็ต้องสิ้นกันต่อไปเอ๊ะมันถูกป่ะพูดถูกป่ะเนี่ยไม่น่าจะถูก แล้ว อุ้ยเลเซอร์ ส่องตาเป็นประกายเลย ไม่เป็นไร เอาแล้วอาปากยังเอาแล้วแม่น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 เข้าไปแล้ววิ่งหนีดิอย่างงี้ วิ่งหนีเลย เป็นไงปล่อย เรียบร้อยสิ้นพลัง ยังไงกูต้องวิ่งหนีนานไหม แล้วก็ดิ้นเรียบร้อย เป็นไงล่ะฝีมือเรา
Oh, nuts. As nuts? Well, you gave it your best shot.
จ้ากว่านี้มีอีกไหม
But even now, our vice versa reversa device is in operation, sucking the goodness out of this dimension and leaving behind the worst of all possible worlds. We just like making a mess.
ให้ไปเจอกันที่แมนชั่นใช่ป่ะ
See you around, losers!
ถ้าฟังไม่ผิด
<laughs> Say, is it lunchtime yet?
แล้วก็หนี ไป
10th dimension. Yes,
ใช่แมนชั่น
yes! In the dark ocean of my intellect swims a magnificent whale of a plan. To the glory!
วิธีการไปได้ก็ต้องไป
We're not beaten yet.
ที่ปราสาทของคอแท็ก
The game is on.
ที่อยู่ในเมืองน้ำแข็งไปแล้วมันไปแล้ว โอเคไปเจอกันที่นู่นนะฮะไป ลอยไปไกลเลยงานนี้ ข้ามน้ำข้ามทะเล ถือว่าเป็นการเปิดการผจญภัยแบบจริงๆจริงๆจังๆของแคลสเลยก็ว่าได้นั่นไงตรงข้างหน้า continue ก่อน ไป เรียบร้อยยังไงลงยังไงโอ้โหทาง ลงมาอุ้ยลงไม่นิ่มเดี๋ยวก่อนตัวหินข้างๆดิอ๋อมันไม่ใช่หินลอยเป็นหินย้อย ตรงนี้ยังไง มีเพชรเก็บไหมน่าจะมีเพชรเก็บ เดี๋ยวก่อนต้องจับจังหวะให้ดีๆ ตรงไม่ได้ แล้วขึ้นได้ยังไงแล้วขึ้นได้ปะเนี่ยน่าจะขึ้นได้อยู่ ถือว่าเป็นการแก้ตัว เพชรนี้ไม่ได้เลยเพชรไม่สุดท้ายด้วย ก็จะครบทั้งหมดแล้ว ในเมืองนี้ ได้ไหมได้อยู่ แค่กล่องเดียวเองแหม ได้แล้วได้แล้ว ต่อไปก็ไปที่ TNT แล้วก็รีบลงมาเลยรีบลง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  แล้วก็ลงมานี่ไง เก็บเพชรสีเหลืองครบ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยไม่อยากเจอเลย ไปไปอย่ามายุ่ง นี่ไงในโต สักหน่อย ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบไปแล้ว ตอนนี้ก็บอกว่าให้ขึ้นเรือไปนะครับไปที่เกาะอีกเกาะหนึ่งจัดไปขึ้นเรือ เป็นการเดินทางอย่างจริงๆจังๆนะฮะ ล่องเรือไปล่องเรือหารัก Save เลยครับมา นี่เข้ามาสู่เหมือนน้ำแข็งแล้วอีกเกาะหนึ่งของนีโอนะเดี๋ยวดูก่อน ใช่แล้ว Iceberg Lab มา ได้ข่าวว่าที่นี่เพชรเก็บโคตรยากเลย ดูทีละอันทีละอันก่อนตรงนี้ มา ดูอันนี้ก่อนถ้าทางจะยากสุดนะฮะ ลายล้อมไปด้วยไนโตร เดี๋ยวก่อนต้องดูก่อนนี่ไงดูดิ ทุกคนมันทำแล้วกูจะเก็บยังไง โหดมาก ตกไปนี่ไม่เหลือ ไป เอาแล้วออกมาก่อนออกมาก่อน บึ้มบึ้มมาเอาสวิตช์มา บึ้ม เอาแล้วยังไงล่ะ กะศูนย์ถูกให้ดีเลยมึง เอาแล้วมึง ได้แล้วโอเคเพชรสีฟ้า รอดไหมรอดด้วยโอเคไม่คณามือเราไปดูอันต่อไปเลยนะฮะ นี่ข้ามตรงสะพานนี้ก่อน นั่นไงอีกเม็ดหนึ่งแต่ละเม็ด เด็ดจริงๆ ปั่นก่อน บึ้ม ตรงนี้ จากง่ายไปยาก ไปไปไปโอ้ยอุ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 ้ย ได้แล้วโอ้โห หมุนเนี่ยต้องใช้มุมกล้องให้เป็นประโยชน์เลยด่านนี้ เอ้ยรอดเว้ยไม่ตายแม่เก่งจริงเลยเรา ไปดูอันต่อไปนะฮะยังมีอีกหลายเม็ดนะตรงนี้ ใช่บอกว่าไทยแล้วเดี๋ยวโดนใบพัด เดี๋ยวตกน้ำเกือบไป ปากลับไปตรง จุดหลักก่อน หมุนกล้องหมุนกล้องนี่ นั่นไงเพชรสีเขียวข้างล่างนู่นเลย คิดได้ไงเอ้ยไปเจอนีโอก่อน ให้เขาแนะนำแลบของเขาก่อนที่เขาสร้างมาพันล้าน
Before you rises a cathedral of diabolical genius.
ก็อย่างที่เขาบอกนะฮะเราต้องไปที่แมนชั่น ซึ่งเราก็ต้องขึ้นไปที่แลบข้างบนเพื่อขึ้นเรือเหาะ
Scary, but in the wrong hands, this iceberg lair could do much
ไปที่แมนชั่นนะ ฮะ
goodness in the world. Of course, only I have the key.
ระดับ มันสมองของนีโอนะ สบายอยู่แล้วไม่มีพลาดนะฮะเปิดประตูให้ดูเลยกดดิ
Observe.
ยังไง กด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  ไม่ติด แค่ รีโมทมันยังกดไม่ติด
Follow me! I know
เวรกรรมเวร กรรม
another way.
ยาวเลยงานนี้กูงงเลย ต้องหาทางลัด อายเด้อมึง ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามนีโอไปใน part หน้า part นี้ขอเก็บเพชรก่อนเป็น part สั้นๆตรงนี้ มีเพชรไหมต้องหาก่อน มันน่าจะมีติดกล่องอะไรบางอย่าง หาดูก่อนหาดู นี่ไงนี่กล่องซ่อนอยู่อย่านึกว่ากูไม่เห็นป๊อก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  กล่องล่องหนใช่ไหม ก่อนต่อไปก็ต้องหาทางลงมันต้องลงทางไหนเดี๋ยวดูก่อน หาเลย ไอเบิร์กนี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงเห็นอยู่ นี่ไงเห็นไหมตรงนี้ เดี๋ยวก่อนดูนี่ให้ต้องชัวร์ๆห้ามพลาดเป็นอันขาดตรงนี้ ลงค่อยๆลงค่อยๆลงตกน้ำไม่ตกโอ้โหเฉียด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  ลงไปลงไป นี่ไงเพชรสีเขียว ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วโอ้ยเกือบตกเกือบตก ตรงนี้เก็บยากมากนะบอกตรง อุ้ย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 กล่องไปตรงนี้ก่อน ดึงขึ้นไปได้อยู่ ดึง ตรงนี้ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้อยู่แล้ว เพชรเม็ดต่อไปเลยเก็บมาได้แล้ว3 เม็ดตรงนี้ ลาดชันเหลือเกินแต่น่าจะขึ้นได้ไม่ยากเพราะว่ามันเป็น4บล็อก พื้นที่เหยียบไปเยอะอุ้ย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 ได้แล้วขึ้นไป ขึ้นไปก่อน ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นใจเย็นๆนั่นไงตรงอีกแล้วมึง โหดอีกแล้วตรงนี้ ทีละบล็อก อุ้ยข้างๆอันตรายเลยทางล่างทางข้าง อุ้ยตกน้ำนั่นไง กูว่าแล้วไปหาเม็ดเพชรอื่นก่อนแล้วกันนะ เพชรนั้นเม็ดนั้นค่อยว่ากัน ไปดูเม็ดนี้ก่อน เก็บได้กี่เม็ดแล้ววะ3 เม็ด จากทั้งหมด6 เม็ด มันน่าจะมีให้เก็บอีกเดี๋ยวค่อยๆดูกันไป มาดูเม็ดนี้ก่อน นี่ไง ตรงนี้ ใช่เปล่า นั่นไงอยู่ข้างบนเลย แถมป๊อกอีก2ตัว ค่อยเหยียบค่อยเหยียบ เอ้ยขึ้นไม่ถึงไม่ถึง เหยียบขึ้นไปอุ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยกล่องไม่มีแล้วกล่องไม่มีแล้ว กล่องไม่มีแล้ว ไม่ได้อีกกำลงน้ำแม่งเลย มาเก็บอันนี้ก่อนก็ได้วะ ง่ายกว่าเยอะเลยเมื่อกี้นี้มันต้องใช้สมาธิสูงมากนี่ก็สูงเช่นกัน ดูเลยทีละอันเลย เหยียบก่อนอ๋อได้อยู่ได้อยู่อ๋อ ตกที่เดิมเลยโอ้ยแหละปตายตรงในโตย จิตใจไม่เป็นปกติเลยไม่รู้จะเก็บมาไหนดี อ่ะ เหยียบเหยียบ ได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมง่ายนิดเดียวปะโถ อันนี้ง่ายกว่าเยอะแหม ว่าปะปะปะ เหยียบก่อน จังหวะแล้วก็โดนอีกแล้ว แม่งเอ้ยมาเก็บอันนี้ก่อนก็ได้วะ นี่ไงข้างล่างมีอีก ตรงนี้ ค่อยๆลงเลย ปลอดภัยไว้ก่อน safety first อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบนั่นไงเพชรสีขาวนวลเลย นี่ไงในโต๊ะ ดีมาก ไปกลับยังไง กลับอันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยเห็นไหม เปิดกล่องเห็นไหมขึ้นง่ายเพียงไปแล้ว เหยียบ เหยียบ ได้สักที ฮ่าฮ่าข้าคือที่หนึ่ง ข้าคือสุดยอดฮ่าฮ่าฮ่าโอ้สุดยอดโว้เย่ฮ่าฮ่าฮ่า เก่งจริงๆเลยเราปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะฮะอ่ะพบกันใหม่นะครับ part หน้านะครับสวัสดีครับ